นักวิทยาศาสตร์ค้นพบรอยเท้าไดโนเสาร์เกือบ 200 รอย และสิ่งที่เรียกว่าทางหลวงไดโนเสาร์อายุ 166 ล้านปี ทางภาคใต้ของอังกฤษ นักวิจัยที่มหาวิทยาลัยออกฟอร์ดและมหาวิทยาลัยเบอร์มิงแฮมระบุว่าคณะทำงานกว่า 100 ชีวิต ร่วมขุดค้นทางโบราณคดีที่เหมืองแห่งหนึ่งในเมืองออกฟอร์ดเชียร์ตั้งแต่เดือนมิถุนายน และพบหลักฐานแนวรอยเท้าจากยุคมิดเดิลจูราสสิกแนวรอยเท้า 4 รอยเป็นของไดโนเสาร์กินพืชคอยาวขนาดใหญ่ในกลุ่มซอโรพอดส์ที่เชื่อว่าเป็นพันธุ์เซทิโอซอรัส ส่วนแนวรอยเท้าที่ 5 นั้นเป็นของเมกาโลซอรัส ไดโนเสาร์กินเนื้อที่มีนิ้วเท้าขนาดใหญ่ 3 นิ้ว และมีกรงเล็บยาว แนวรอยเท้าของไดโนเสาร์กินเนื้อและกินพืชที่ตัดผ่านกันเหมือนถนนสี่แยกนี้ทำให้เกิดคำถามว่าไดโนเสาร์สองกลุ่มนี้มีปฏิสัมพันธ์อย่างไรในยุคหลายร้อยล้านปีก่อน